สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ บทเรียนในวันนี้ของเราก็คือภูมิใจภาษาไทยของเราค่ะ สอนโดยคุณครู Thitirat Phadung เหมือนเดิมนะคะ ไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของภาษาถิ่นค่ะ ภาษาถิ่นนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสี่ภาคหลักๆนะคะ ถ้าเด็กๆดูจากรูปพอจะเดาออกไหมคะว่าได้แก่ภาคอะไรบ้าง อืม ถ้าใครยังตอบไม่ถูกเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยภาษาถิ่นนะคะ ก็คือภาษาที่เราใช้พูดจากันในท้องถิ่นเนี่ยแหละค่ะ เป็นการที่เอาไว้ใช้สื่อสารสำหรับคนที่อยู่ในท้องถิ่นเดียวกัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจกันนะคะ ในแต่ละท้องถิ่นหรือในแต่ละภาคนั้นค่ะ ก็จะมีทั้งเสียงแล้วก็คำที่ใช้แตกต่างกันไป แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ภาษาไทยของเราก็ยังมีภาษามาตรฐานหรือว่าภาษาไทยกลางนะคะ ที่เอาไว้ใช้ในการอ่านแล้วก็การเขียนเป็นหลักนั่นเองค่ะ ซึ่งถามว่าภาษาถิ่นนั้นนะคะมีดีอย่างไร ภาษาถิ่นนะคะก็ถือว่าเป็นภาษาที่ช่วยในการบันทึกเรื่องราวหรือว่าประสบการณ์หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆของท้องถิ่นนั้นๆนะคะ อีกทั้งยังแสดงถึงเอกลักษณ์และก็ความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นนั้นด้วย ไม่ว่าอย่างไรเราก็ควรที่จะรักษาภาษาถิ่นของทุกถิ่นเอาไว้ใช้อย่างถูกต้อง เพื่อเป็นสมบัติหรือว่ามรดกของชาติสืบต่อไปค่ะ ภาษาถิ่นนะคะ จะแบ่งได้กว้างๆเป็นสี่ถิ่นก็คือ ภาษาถิ่นเหนือ หรือเรียกสั้นๆว่าภาษาเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน หรือภาษาอีสาน ภาษาถิ่นกลาง หรือภาษากลาง ภาษาถิ่นใต้ หรือภาษาใต้ค่ะ ไปเริ่มต้นที่ภาษาแรกกันก่อนก็คือภาษาถิ่นกลางนะคะ ภาษาถิ่นกลางเป็นภาษาถิ่นที่จะอยู่ในบางจังหวัดของภาคกลางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม อ่างทอง แล้วก็พระนครศรีอยุธยาค่ะ ถ้าเด็กๆเคยได้ยินเนี่ย เอ่อ ภาษาถิ่นกลางของ จังคนที่อยู่ในจังหวัดเหล่านี้เขาจะพูดเสียงแบบเน่อๆนิดนึงนะคะ เช่น ว่าไง ทำอะไรมา นะคะ ก็จะเสียงแบบเน่อๆนิดนึงเนาะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะของภาษาถิ่นกลางนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นภาษาถิ่นเหนือนะเจ้า ภาษาถิ่นเหนือ เขาจะเรียกว่าอู้กำเมืองเจ้า ก็คือหมายถึงการอู้ภาษาถิ่นภาคเหนือนะเจ้า อู้กำเมือง คนที่จะใช้นะเจ้า ก็จะมีคนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน ลำพูน ตาก แพร่ นะเจ้า ก็จะใช้กันไปนะเจ้า ตามจังหวัดที่บอกไปนะเจ้า ยกตัวอย่างภาษาเหนือนะเจ้า คำว่ากาด กาดนะลูก จะหมายถึงตลาดเจ้า คำว่าแลง กินข้าวแลงก็หมายถึงกินข้าวตอนเย็นนะเจ้า คำว่าเกือก เกือกนะจะหมายถึงรองเท้า คำว่าขีจุ ขีจุจะหมายถึงโกหก คำว่ากินจะหมายถึงกิน กินข้าวแล้วกา แปลว่ากินข้าวแล้วใช่ไหมนะคะ กะเลิบแปลว่ากระเป๋านะคะ หรือปิ๊กบาน ปิ๊กบาน หมายถึงกลับบ้านนะคะ โอ้โห การแสดงนี้ม่วนอกม่วนใจเลยเจ้า หมายถึงอะไรคะ สนุกมากเลย ยะอีหยังอะเจ้า ยะอีหยังแปลว่าทำอะไรนะคะ ยะแปลว่าทำ โอ้ย อาหารนี่นะลำแต๊ะแต๊ หมายถึงอะไรคะ อร่อยมาก พ่ออุ๊ยนะคะ หมายถึงคนแก่ พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะคะ ไป ไปเออไปแอวนะคะ ก็คือไปแอวหมายถึงไปเที่ยวนั่นเองนะ แล้วก็ผู้หญิงเขาจะเรียกว่าแม่หญิง ส่วนผู้ชายเรียกว่าป้อจายนะ ก็เป็นภาษาที่น่ารักนะคะ ตอนนี้ถ้าใครเคยดูพวกละครตามรักคืนใจแบบนี้นะ ก็จะได้อาจจะคุ้นเคยกับภาษาเหนือบ้างนะคะ ต่อมาเป็นภาษาที่เรียกได้ว่า โหเชื่อว่านักเรียนน่าจะเคยได้ยินบ่อยมากก็คือภาษาอีสานเด้อ ภาษาอีสานนะ หรือว่าภาษาที่ใช้กันในจังหวัดที่อยู่ตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็เช่นจังหวัดสกลนคร หนองคาย ขอนแก่น อุดรธานี อุบลราชธานีนะคะ คำที่เขาใช้เนี่ยก็เช่นคำว่ากิ้งก่าเขาจะบอกว่ากระป๋อม โอ้ยอาหารนี่นะแซ่บอีหลี แปลว่าอร่อยมาก ข่อย ข่อยวันนี้ข่อยชอบเรียนภาษาไทยมากเลย แปลว่าฉันชอบเรียนภาษาไทยมาก ไอ้จ้อย ไอ้จ้อยก็แบบตัวผอมเนาะ เบิงสิเบิง แปลว่าอะไรคะ ดู โอ้ยวันนี้ถูกหวยกินหนหวยนะคะ หนหวยก็แปลว่าหงุดหงิด อ่าต่อเลยนะคะ ต่อไปเป็นภาษาใต้นะคะ ภาษาใต้ ก็จะใช้กันในพวกจังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต พัทลุง สงขลา นครศรีธรรมราชนะคะ เป็นต้น ก็คืออยู่ตรงด้ามขวานของไทยนะคะ เช่นคำว่า ลบบาน ลบบาน แปลว่ากลับบ้าน โอ้ย เจ็บพุง แปลว่าอะไรคะ ปวดท้อง วังเวิด วังเวิดก็คือเป็นกังวล โอ้ย ตอนนี้เป็นวังเวิดนี่ เป็นวังเวิด ก็คือแบบกังวลนะคะ อุ้ย กับเป้านี่ สวยได้แรงอกเลย แบบหืมสวยถูกใจมากเลย หรือว่า โอ้โห ร้องเพลงได้แรงอกนี่ ร้องเพลงนี่หืมถูกใจสะใจเนี่ยนะคะ หรือว่าจะกินน้ำพริกนะคะ ก็จะใช้คำว่าน้ำชุบ น้ำชุบนะคะ พริกนะคะ เรียกว่าลูกเพชร หรือว่าดีปลีนะ ถ้าเป็นน้องสาว น้องสาวนะคะ จะเรียกว่าน้องนุ้ย แต่ถ้าเป็นผีชายนะคะ จะเรียกว่าผีบ่าว อ่า นะคะ ต่อมาค่ะ กาแฟ กาแฟจะเรียกว่าโกปี้ โกปี้อร่อยมากนี่ ร่อยแรง อร่อยแรงนะคะ คำว่ากัดนะ จะใช้คำว่าคบนะคะ คำว่าขมิ้นก็ใช้คำว่าขี่มิ้น อร่อยนะคะ อร่อยก็จะใช้คำว่าร่อยนะคะ ถ้าแบบร่อยจังหู้ ร่อยแรงนี่นะ เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างภาษาถิ่นนะ เช่นคำว่าพูดเนี่ย ในภาษากลางเราก็ใช้คำว่าพูดเลยใช่ไหม พออุดพูด ถ้าเป็นคนเหนือนะเจ้าก็จะคำว่าอู้ เนี่ยอู้ ถ้าเป็นคนอีสานนะก็จะคำว่าว ว่าวอีสานเด้อ แล้วสุดท้ายก็แร่งตายอะ แร่งตายนะ แต่ว่าพูดถึงนะคะ ในภาษาถิ่นเดียวกันเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นภาคเหนือเหมือนกัน แต่เหนือคนละจังหวัดเนี่ย บางครั้งเขาก็ใช้คำที่แตกต่างกันไปนะ ยกตัวอย่างเช่นนี้เป็นภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือเนี่ย คำว่าพี่สาวเขาก็เรียกทั้งปี้ ยาย เอ้ย นะเจ้า ก็เรียกได้หลายอย่างนะเจ้า แล้วขึ้นอยู่กับจังหวัดนะเจ้า อ่า นะคะ ต่อมาก็คือจะถึงตอนที่จะทำใบงานกันแล้วนะคะ อันนี้คือคำที่กำหนดมาให้นะ ครูก็ได้จัดเป็นกลุ่มๆไว้ให้แล้วนะคะ แต่ละกรอบแต่ละกลุ่มแบบนี้ก็คือเป็นคำที่มีความหมายเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นคำที่อยู่ในคนละภาคนั่นเอง อ่ะมาที่คำแรกกันก่อนเลยนะคะ คำนี้แปลว่าผลไม้ที่มีตารอบตัว นั่นก็คือ สับปะรดนะคะ สับปะรด อ่ะเด็กๆก็ลองดูสิคะ คิดว่าภาษาเหนือน่าจะใช้คำไหน มีบักขนัด บักนัด แล้วก็ยานัด อ่าภาษาเหนือจะใช้ว่าบักขนัดนะคะ ภาษาอีสานใช้ปากนัด แล้วภาษาใต้ใช้ว่ายานัด ยานัดนะคะ ต่อเลย ต่อมานะคะ เป็นคำที่มีความหมายว่าไปยังที่พักอาศัย นั่นเองนะคะ ภาษากลางเราก็ใช้คำว่า กลับบ้าน ถ้าภาษาเหนือก็ใช้คำว่าอะไรคะ ปิ๊กบ้านเจ้า ปิ๊กบ้านกันเจ้า ภาษาอีสานคือ เมื่อบ้าน เมื่อบ้าน ภาษาใต้ลบบาน ลบบานนะคะ คำถัดมาค่ะ มีความหมายว่า เป็นสรรพนามของบุรุษที่หนึ่งสำหรับผู้ชายนะคะ เช่นฉันหรือผมใช่ไหมคะ เออภาษาเหนือก็ใช้คำว่า เฮา ภาษาอีสานข่อย ภาษาใต้ชานบาว นี่พี่บ้าว พี่บ้าวคิดว่านะคะ ชาน ฉันคิดว่า เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะ แปลว่าเปล่งเสียงออกไปเป็นถ้อยคำเนาะ ก็คือพูดนั่นเองนะ ตามยกตัวอย่างที่แรก ภาษาเหนือก็คืออู้ อีสานว่าว ภาษาใต้แรง แรงใต้ ถัดมาค่ะ มีความหมายว่ามุ่งดูนะคะ มุ่งดู ก็คือมองนั่นเองเนาะ ในภาษากลาง ภาษาเหนือก็คือ ผ่อ ผ่อ ภาษาใต้นะคะ อ่า ภาษาอีสานก่อนคือเบิงเบิง ภาษาใต้ก็แลนะคะ มาแลตะ มาแล อืม ต่อมาค่ะ แปลว่ามีรสดีถูกใจนะคะ ใช้กับเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปก็คือ อร่อย ใช่ไหมคะ อร่อย ภาษาเหนือก็คือลำเจ้า ลำคณะเจ้า อีสานก็แซ่บอีหลี ภาษาใต้ก็ล่อยจังหู้นะ นะคะ อันนี้เป็นสรุปนะคะ สำหรับคำที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่ แล้วก็เป็นคำที่เราใช้ในการทำใบงานนั่นเองค่ะ ในเรื่องถัดมานะคะ ก็คือเรื่องของคำที่มีตัวอักษรไม่ออกเสียงค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ ดูก็จะอยู่ในภาษาพาทีหน้าที่หนึ่งร้อยแปดนะ คำที่มีตัวอักษรไม่ออกเสียงนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบได้แก่ไม่ออกเสียงทอทง ไม่ออกเสียงรอเรือ แล้วก็ไม่ออกเสียงหอหีบค่ะ เช่น ไม่ออกเสียงทอทงก็คือคำว่าพุทธ ไม่ออกเสียงรอเรือจะมีหลายคำเลยค่ะ ก็คือคำว่า ปรารถนา เห็นไหมคะ เราไม่ออกรอเรือที่อยู่ตรงกลาง คำว่าสามารถ ไม่ออกเสียงรอเรือที่อยู่ตรงตอนท้ายนะคะ คำว่าเกษตร เห็นไหม ไม่ออกเสียงรอเรือที่อยู่คำท้ายนะคะ คำว่าฉัตร นะคะ ก็ไม่ออกเสียงรอเรือ ข้างหลัง คำถัดมาคือคำว่า บุตร บุตรนะคะ ก็ไม่ออกเสียงรอเรือ เราไม่ได้อ่านว่าบุตระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาคือคำว่า มิตร ค่ะ มิตรก็ไม่ออกเสียง รอเรือ คำว่าสมัครนะคะ ไม่ออกเสียงรอเรือตอนท้ายเหมือนกัน แล้วก็สมุดก็ไม่ออกเสียงรอเรือที่อยู่ข้างท้ายนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือไม่ออกเสียงหอหีบนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าเขาออกเหมือนพอรออามอพรามนะคะ ดังนั้นหอหีบเนี่ยไม่ได้ออกเสียงว่าพราหม หรือไม่มีการออกเสียงเลยแม้กระทั่งออกเสียงเป็นสระอะหรือเปล่าก็ไม่ใช่ด้วยนะคะ คือมีก็เหมือนไม่มีนั่นเอง นอกจากไม่ออกเสียงที่เป็นตัวอักษรแล้วนะคะ ก็คือคำที่มีตัวสระแบบไม่ออกเสียงด้วย โดยส่วนใหญ่ที่พบก็คือจะไม่ออกเสียงอีกับอุ นะ ไม่ออกเสียงอีนะคะ เช่นคำว่าชาติ เราจะไม่ได้ออกว่าชาตินะคะ อ่านว่าชาติ ต่อมาค่ะ คำว่าญาติก็เหมือนกัน คำว่าพยาธินะคะ เราจะไม่ได้ออกว่าพยาธินะคะ เว้นแต่ว่ามันไปอยู่คู่กับคำอื่น เช่นพยาธิสภาพอย่างเงี้ย มันจะออกสระอี แต่ถ้ามันอยู่ของมันเดี่ยวๆแบบนี้ค่ะเด็กๆ เราจะอ่านว่าพยาธิ หรือพยาธิลำไส้เราก็ไม่ได้ออกเสียงว่าพยาธิลำไส้นะ นะคะ มันก็มีหลักการออกเสียงบางอย่างก็คงต้องจำเอานะ ต่อมานี้อันนี้เราก็ไม่ได้อ่านว่าภูมิใจใช่ไหมคะ เราอ่านว่าภูมิใจ อันนี้นะคะ เวลาคนตายไปไหนนะคะ เผาที่ไหน เผาที่เมน เราจะไม่ได้ออกว่าไปเผาที่เมรุ เว้นแต่ว่าไปอยู่คู่กับคำที่ แบบอีกคำหนึ่งมีคำต่อข้างท้ายค่ะ ยกตัว อย่างเช่นเมรุมาตรเป็นต้นนะคะ ถึงจะออกเป็นเมรุ แต่ถ้าอยู่ของเขาเดี่ยวๆอย่างเงี้ยไปเผาศพที่เมนอย่างเงี้ยไม่ได้ออกว่าเมรุนะ แล้วก็คำว่าเหตุนะคะ ก็ไม่มีใครออกว่าเหตุนะคะ ก็ออกว่าเหตุกันทั้งนั้นเนาะ อ่ะมาทำรายงานกันเลยนะคะ คำว่าภูมิใจก็ พอสำเภาสระอูนะคะ แล้วก็มอม้าสระอิ แล้วก็จอไอไม่ม้วนใจ คำว่าประวัติก็ปรอปะ แล้วก็วอะตออิ ประวัติ คำถัดมานะคะ บุตรชายก็คือบออุตรอ แล้วก็ชออายอชายนะคะ สาเหตุก็สออาสาหอเอตออุเหตุ ปรารถนานะคะ จำง่ายๆ ปรารถนาค่ะ ปรารถนา ธงชาติไทยเนาะ ก็คือคำว่าชาติ ชออาตออีชาตินั่นเอง คำที่เจ็ดนะคะ การเกษตรนะคะ กอะกอารอกานะคะ แล้วก็สระเอกอไก่ สวฤษีตอเต่ารอเรือ ใบสมัครนะคะ บอไอใบ สอมอแม่นอากาศ คอรอ สมัคร เมนเผาศพ มอเอเมรออุรุนะคะ เผาศพเนาะ แล้วก็พยาธิลำไส้นะคะ พอพานยอยักษ์สระอาทอทงสระอิ แล้วก็ลำไส้ นี่นะคะ และสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของการอ่านและตอบคำถาม เรื่องภูมิใจภาษาของเรานะคะ จากเรื่องอ่ะไปดูก่อนนะ เราต้องอ่านเรื่องนี้นะคะ จากเรื่องเนี่ยรัฐบาลประกาศให้วันภาษาไทยตรงกับวันใด เราก็ไปดูเลย เขาบอกว่าอะไร อ่า เด็กๆก็ดูนะ อยู่หน้าหนึ่งร้อยนะคะ รัฐบาลประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ สรุปแล้ววันที่เท่าไหร่ อ่ะ ก็น่าจะตอบได้แล้วนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมใช่ไหมคะ และข้อใดคือคำพูดที่เหมาะสมที่ตู่ควรใช้เพื่อ ให้เกิดไม่ให้เกิดปัญหาในการซื้อไส้กรอกปิ้ง อ่ะ ต้องไม่ให้เกิดนะคะ จริงๆ ไม่ให้เกิดปัญหาในการซื้อไส้กรอกปิ้ง ข้อกอไก่เขาบอกว่าใช้คำว่าไม่เกรียม แม่ค้าจะได้เข้าใจถูกต้องว่าตู่ต้องการอะไร หรือข้อขอไข่ใช้คำว่าไม่เอาไม่ไหม้ แม่ค้าจะได้เข้าใจชัดเจนว่าต้องการสุกแบบไหนนะคะ คำตอบก็คือ อ่า ไม่เอาไม่ไหม้นั่นเองนะคะ ข้อสามนะคะ เพราะเหตุใดแก้วตาจึงสนใจนะคะการแต่งเรื่องอ่าเราก็ไปดูกันเพราะอะไรนะคะ แก้วตาสนใจการแต่งเรื่องจึงเดินไปดูที่จัดแสดงผลงานมีเรื่องหนึ่งที่แก้วตาชอบคือเรื่องคุณย่าของฉัน ก็คือเป็นเรื่องที่ผู้เขียนนำคำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันมาแต่งเรื่องได้อย่างน่าสนุก ดังนั้นข้อนี้ก็น่าจะตอบได้แล้วนั่นก็คือ เพราะผู้เขียนนำคำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันมาแต่งเรื่องนะคะ และข้อที่สี่คือตู่กับโอเนี่ยเข้าแข่งขันและได้รางวัลจากการแข่งเรื่องใดนะคะเราก็มาดูกัน ตู่กับโอจึงสนใจสมัคร ตู่กับโอเนาะสนใจสมัครการแข่งขันอะไรคะ อ่านออกเสียงใช่ไหม เขาสนใจการอ่านออกเสียงนะคะ แบบนี้นะ โอเคค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือเป็นการตอบคำถามโรงเรียนของน้ำผึ้งจากกิจกรรมใดบ้างอ่ะก็คือโต้วาทีแต่งเรียงความแต่งคำประพันธ์ทายคำใช่ไหมคะแล้วก็ผลงานที่แก้วตารู้สึกชอบก็คือเรื่องคุณย่าของฉันนั่นเองนะเมื่อกี้เราก็อ่านไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ